สวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะจ๊ะ
วันนี้กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ นี่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ในแพทนี้ด้วยนะจะบอกให้
โอ้มีเมนูม็อบมาใหม่
เมนูเหมือนเดิมแต่เขาทำหน้าตาใหม่แถมจ่ายตัวละหนึ่งร้อย Robux ซะด้วย
อ๋อตัวใหม่งั้นเหรอ
ตัวใหม่ถ้าหาไม่เจอเขาบอกกดตรงนี้เลยหนึ่งร้อย Robux หาได้เลย
โอ้อย่างนี้นี่เองแต่เอาเป็นว่าเราหากันเองก็แล้วกันนะ
มีตัวคุ้นๆนะ นี่อะไรเนี่ย
ฮะอันเนี้ยเหรอ
เนี่ย
เลดี้บัค
อะ Ladybug เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
โอ้โหแล้วตัวนี้อะไรอยู่ในเต็นท์ตัวอะไรไม่รู้พี่ฝน
อันนี้ไม่รู้จักอ่ะ
อืมถ้ามี Ladybug งั้นก็จะต้องมี
แคสนัว
เออจะบอกเลยว่าแคทสนัว
ความจริงแล้วก็เรียกว่าแคทนัว
นี่ไงแคทนัวจริงๆด้วยพี่ฝน
เฮ้ยอย่างสวยเลย
เอาละเราเริ่มไปตามหากันเลยดีกว่าพี่เอกรู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละนะ
อืมเราไปตามหากันตรงไหนก่อนดีอ่ะ
เขาบอกว่าจะมีตรงหมู่บ้านตรงนั้นน่ะหมู่บ้านหมู่บ้านของชาวแล้วก็บนภูเขาตรงนี้ด้วย
หมู่บ้านใกล้ๆนี้งั้นเหรอ
ใช่ภูเขาใกล้จุดเกิดจุดเกิดเราก็อยู่ตรงนี้ถูกเปล่า
ใช่แล้ว
นั่นไงเจอแล้วโอ้โหคราวนี้ท่าทางจะง่าย
โอ้หาง่ายมากสีแดงด้วย
สีแดงนี่ใช่ Ladybug ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองเปิดดู
เปิดดูเลยนะ
อ่านได้เลย
ปรึงว้าว
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน่าจะเป็นซานต้าแถมเพื่อนเราบอกว่า เอฟ ซี
ฮะอ๋อ เอฟ ซี เหรอโอ้สวัสดีครับ เอฟ ซี อันนี้เราได้ซันตาคลอสมานะ
ใช่แล้วอันนี้คือคุณอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้คือซันตาคลอสไง
<laughs> กำลังจะบอกว่าคุณรถไฟซานต้า
รถไฟซันตาคลอสเหรอ
อ่ารถไฟคุณซานต้า
นี่มันผิดฤดูกาลแล้วนะ
ใช่แล้วกำลังจะบอกว่าผิดฤดูหรือเปล่าคะปล่องไฟแถวนี้ไม่มีด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อเอาละเราไปตามหาตัวอะไรกันต่อพี่ฝน
ต้องดูคำใบ้อะเขาว่าไงมั่งอะ
ดูจากคำใบ้แล้วก็มีโซนทางหมู่บ้านทางเหนือด้วยนะ
หมู่บ้านทางเหนือทางฝั่งนู้นน่ะเหรอ
ถูกต้องเลยนะครับ
งั้นเราก็ไปกันดีกว่า
ทางนี้ก็มีเหรอ
ไหนอะ
เดี๋ยวก่อน
ว่าไงอะ
ทางนี้มีเหรอ
ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อจริงด้วย
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
โอ้ทำไมเม็ดเล็กจังเลยอะ
เล็กเกินไปแล้วอย่างกระถั่วเขียว
เออเล็กมากเลยพี่ฝนยืนไม่ถนัดเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้รู้อันนี้รู้
อะไรหัวเป็นหนามๆมั้ง
อันนั้นรู้อ่ะรู้รู้เขาถือคบเพลิงด้วย
อ๋อเรื่องนั้นช่างมันก่อนหาไม่เจอแล้วอ่ะเยอะเกิน เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
มีตรงไหนอีกก็เปล่า
อยากได้เอ่อ Ladybug อะเขาบอกว่าอยู่บนที่สูง
อยู่บนที่สูงก็อยู่บนภูเขาไง
ไม่รู้ว่าสูงขนาดไหนอะดิ
สูงสูง
หืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันเห็นอะไรเรืองแสง
ข้างล่างมีสีเขียวๆอยู่อันนึงอะ
ฮะตรงนั้นใช่หรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นพี่เอกกันนะ
ใช่เหรอ
เปิดดูหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงแคท
แคทนัว
แคทสนัวของพี่ฝน <chuckles>
ใช่แล้วแคสนัว
เฮ้ย แล้วก็มาเจอตรงนี้ด้วย โอ้โห โชคดีจังมัดเลย
พอคราวนี้เจอแป๊บเดียวแหละ
อืม ตอนหาต้องนานไม่เจอ ตอนวิ่งมัวๆไปเจอเฉยเลยอ่ะ
เพราะนี่น่าจะเป็น snowman หรือเปล่า
ทำไม snowman จมูกเป็นสีดำอ่ะ
ก็เขาใส่นี่ไงจมูกจมูกสีดำ
ฮะ จะ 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 <chuckles>
อ่ะจมูกแห้วไงจมูกแห้ว
อ๋อ เปลี่ยนจากแครอทเป็นแห้ว เดี๋ยวพี่ฝน แห้วมันไม่ได้เป็นแท่งยาว
เอาเหรอ
เออ แห้วมันเป็นอันกลมๆไม่ใช่เหรอ
อืมหรือว่าจะเป็นไอ้นี่เปล่าเผือก
เผือกเหรอ
เออเผือกมัน
เออนู่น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 ในเต็นท์เจอจริงๆด้วย
อ่างั้นเราก็ไปเก็บฝั่งนู้นกันก่อน
เอ่อ ขึ้นไปข้างบนเต็นท์ต้องขึ้นทางนี้ พี่เอกจำได้
บนเต็นท์ก็มีคำใบ้คืออะไรอ่ะ
บนเต็นท์ก็บอกว่าอยู่ในเต็นท์เลยเขาเขียนว่าแค่นั้นน่ะ
อยู่ในเต็นท์แล้วตัวอะไรอ่ะ
ไม่บอกว่าตัวอะไรไง
โอ้ยสีชมพู
ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรลองเก็บดูดิ
เฮ้ยสีชมพู
เฮ้ย ใครอ่ะ
ไม่รู้
คนนี้ใครอ่ะทุกคน
แต่ว่าสีชมพูสวย
เออ ชื่ออะไรอ่านไม่ทัน เอาละ อยากได้ตัวเนี้ย
อืมต้องไปบนภูเขาสูงสูง
หรือว่าจะเป็นภูเขาลูกข้างหลังเรานะ
ภูเขาสูงสูงที่สุดในแมปอ่ะ
ก็อันนั้นนะดีเรากระโดดขึ้นไปเลยดีกว่า มา ตามมานะ ตามมา
กำลังตามไปนะตามไป
เขาบอกว่าที่บ้านร้างก็มีนะ
บ้านล้างอันไหนมีตั้งหลายล้าง
ไม่รู้ร้างตรงนู้นก็มีร้างตรงนี้ก็มีเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ดูก่อน ฮึบฮึบ
มีหลายล้างเหลือเกิน
นี่ ภูเขาที่สูงที่สุดในแมปนี้
ภูเขาสูงสูง
เจอแล้ว
อ๋อเดี๋ยวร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 อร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 อแป๊บหนึ่ง
นะ พูดอะไร <chuckles>
<laughs>
เจอแล้วนี่ไง เรดี้บัค
อ๋อดีใจจังเลย
สุดยอดไปเลย ได้เรดี้บัคมาแล้ว ตัวต่อไปอยู่ในภูเขา
ภูเขาไหนอ่ะ
ภูเขา ภูเขาหลังบ้าน หรือหลังบ้านที่ภูเขาอะไรสักอย่างเนี่ย
ทางปูนน่ะเหรอ
ไม่รู้ดิ แต่ตรงที่หมู่บ้านโดนพังก็หาไม่เจอ
อืมหรือว่าจะเป็นหมู่บ้านนั้นนั่นหรือเปล่าบ้านที่ถล่มไปแล้วอ่ะ
นี่เพกหาบ้านหลังเขาทุกอันแล้วนะ ไม่เจอเลย
ก็บอกว่าอยู่บ้านหลังเขาเหรอ
นี่ไงบ้านหลังเขา นี่ก็ไม่มี
เจอเปล่า
ไม่เจออ่ะ
ไม่เจอเหรอ
ดูทุกหลังแล้วยังไม่เจอเลย
อ๋อแต่ว่าเราเจอแคสซันนัวกับเลดี้บัคแล้วนี่นะ
อืม แต่ตัวหลักเราเจอแล้ว แต่ตัวที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจจะหาดันหาไม่เจอซะอย่างนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวเราก็ไปตามหากันต่อ
อืม เพื่อนก็ไปตามหามาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนวิ่งกลับมาหาเราละ
อืมไปทางไหนกันก่อนดีอ่ะ
เออ เขาบอกว่า เออ เขาไปเจอกันมาหลายอันมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะต้องตามหาอีกสองอันให้เจอ
อ่ะงั้นก็ไปกันเลยดีกว่า
โอเค ไป ตามหากันดีกว่า โห มันโล่งไปหมดแล้วตรงนั้น พี่เอกว่าอยู่ตรงโซนนู้นน่ะ
อืม มีมั่งไหมอ่ะพี่ฝนมองไม่เห็นแล้วอ่ะ
ไม่เห็นเหมือนกันพี่ฝน ไป ลุยกันเลยดีกว่า
อ้าวไป
เพื่อนจะตามเรามาหรือจะไปตามหาของตัวเองกันเนี่ย เอาละ ข้างหลังนี้ไม่มี
ในหมู่บ้านโซนนี้ไม่มีแล้วเขาไม่ได้บอกคำใบ้มานี่
เขาบอกว่าหมู่บ้านหลังเขาอะ
หมู่บ้านหลังเขาอันนี้มันข้างหน้าไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรสถานีรถไฟ
อ๋อ โอ้เนี่ยเพื่อนกำลังตามหากันให้ควักเลย เพื่อนเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ก็จะเจอง่ายเลยนะทุกคนนะ
ใช่เจอเยอะแยะเลย
อ่า เดี๋ยวเราต้องแข่งกันใครหาได้เยอะที่สุดชนะ <laughs> เนี่ยเหลือหลังเดียวแล้วพี่ฝน หลังเนี้ยไม่
มีไหม
ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน อึ๊บ ไม่มี
ไม่มี
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีต้องไปหลังต่อไป
อืม ไม่มีงั้นตัดใจละ เหลือบ้านที่พังๆอีกหลังนึงอ่ะ
บ้านพังแล้วเหรอ
ใช่ บ้านที่พังแล้วหลังนึงอยู่ทางไหนอ่ะ
อยู่กับคุณพี่ชูชูชูชาลีชาว
เออ นั่นแหละ ตกลงชาลีหรือชาวเนี่ย
ชาชาลี
<laughs> รีบไปกันดีกว่าทุกคนจะถึงแล้ว
ไม่เคยเรียกถูกอ่ะ
มา มาทางนี้ พี่เอกคิดว่าต้องอยู่แถวนี้แหละ ไม่มีอ่ะ
เจอไหมอ่ะ
ตรงชายหาดก็ไม่มีนะ
ทำไมหายากจังล่ะ
มันเหลือน้อยแล้วอ่ะ
พอเหลือน้อยเราก็เลยหายาก
ใช่ ถ้าเหลือเยอะก็จะหาง่าย เดี๋ยวก็ถึงแล้วพี่ฝน
เจอไหมเจอไหม
ขอแวะดูไอ้นี้หน่อย
มีหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอ่ะ
เขาไม่มีพี่ฝนไม่เข้าไปแล้ว
ไม่มี ไม่มีงั้นเดี๋ยวเราออกแล้วนะ ไปทางนู้นกันต่อเร็ว
ไปตรงบ้านที่เป็นอันนี้ไงบ้านที่พังแล้วอ่ะ
ใช่ ต้องไปดูที่บ้านที่พังแล้ว ข้างบนหลังคาก็ไม่มีอ่ะ ไม่มีจริงๆพี่ฝน
ไม่มีก็ไปไง
อืม แต่ว่านั้นก็จะหาไม่เจอไง เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าหาไม่เจอจริงๆ เราค่อยกลับมาหาคราวหน้าก็ได้
ใช่แล้วทุกคนเพราะว่ายังมีอีกหลายใบเลยอีกสองสามใบมั้งที่เรายังเปิดไม่ได้
เหรอ ตอนนี้เหลือแค่ใบเดียวแล้วไง
เอาจริงเหรอ
จริงอะ ถ้าเหลือ ถ้าหาอันนี้เจอก็เหลือแค่ใบเดียวใบนั้นน่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ ใบที่ดูเหมือนจะหาง่ายกับหายากที่สุดใช่งั้น เฮ้ย เจอแล้วพี่ฝนนี่ไง
อ้าวไหนบอกไม่เจอ
เจอแต่ว่าอีกอันนึงอะที่อยู่ที่บ้านหลังเขาไม่เจอเดี๋ยวลงไปนี่ก่อนเก็บ
ไม่เป็นไรเลยเอาหลังนี้ก่อน
อืม เก็บบ้านหลังที่พังแล้ว เก็บเลยนี่
ออกมาออกมาออกมาให้ดูหน่อย
นี่เดี๋ยวจะออกไปเปิดดูข้างนอกแล้วนะเพื่อน เอาเพื่อนไปไหนแล้วอะ
กระโดดออกมาเร็วๆ
กระโดดอยู่มันไม่ออก <laughs> ช่วยด้วย
เอาแย่แล้วออกไม่ได้
เอ้ย อ้าว หล่นเฉย อืม มันกระแทกเพื่อนไม่กล้าลงเลยเห็นเปล่า
ต้องกระโดดขึ้นมาบนเก้าอี้แล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นไป
เนี่ยพี่เอกก็กระโดดแล้วมันไม่ขึ้นน่ะ
เดี๋ยวดูพี่ฝนนะพี่ฝนทำให้ดู
อ่า ทำให้ดู ทำให้ดู
เนี่ยนะดึบดึบดึบแบบนี้เลย
อ้าว เพื่อนลงมาช่วยเราแล้ว
เอาแย่แล้วขึ้นไม่ได้
อ้าว เลยกลายเป็นขึ้นไม่ได้สามคน ทำไมคานออกก็ไม่ได้ มันมีรูอยู่นะ
นะขึ้นได้แล้ว
เอาพี่ฝนขึ้นได้แล้วเหรอ
ใช่
แล้วมันก็มีรูทำไมเราคานออกไม่ได้
มันมีกระจกบังไว้
นี่กระจกแตกคานไม่ได้อีก ดูดิหมุนเลย
อ่าบังเอาไว้
ทำไมทำอย่างนี้กันแล้ว น่าจะให้คานเข้าคานออกได้จะได้ไม่ต้องกระโดดนะ
ออกมาได้แล้ว
เดี๋ยวกระโดดก่อนเพื่อนก็ออกไม่ได้ด้วยดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว
ได้เปล่า
ตกลงแค่กระโดดเกาะแล้วก็กดเดิน
ได้แล้ว
ก็ปีนออกมาแล้วอ่ะ
อ่าได้เปิดให้ดูเร็วเข้า
อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนพยายามกระโดดออกไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเปิดรถไฟให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ตัวนี้อะไรอ่ะ
โหสวยเลย
หน้าเขาเหมือนมดเลยพี่ฝน เหมือนมดแล้วก็เป็นแบบมดหวาน
โอ้ยอย่างสวย
ใช่ไหม เออ เป็นมดแล้วก็เป็นแคนดี้อ่ะ ตกลงนี่ใช่จริงเหรอ
อันนี้อีกาเปล่า
ไม่รู้ทำไมอีกาตัวสีฟ้า เพื่อน
อีกาสีฟ้า
เพื่อนบอกเฮลเฮล
ออกไม่ได้
ช่วยด้วย เราก็อยากไปช่วยแต่เราไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะนะเพื่อนนะ เอารีบๆกระโดดขึ้นมานะเพื่อน โอ้โห น่าสงสาร เอาละ เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันดีกว่าทุกคน
เปิดอันนี้ได้ยังอะเลดี้บัคกับแคทนัว
เดี๋ยวเปิดให้นะ น่าสงสารเพื่อน เพื่อนบอกว่า เดี๋ยวเพจบอกเพื่อนให้กระโดดออกทางหลังคาก่อนนะ เอาละ ปิด แล้วก็มาเปิดตัวอื่นให้ดูต่อ นี่ ตัวนี้คือใครอ่ะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จักอะทำไมเขาผมสีชมพูแล้วก็ตัวสีชมพูพีชด้วย
อืมปากเขาสวยมากเลย
อืม ใครกันนะ นี่ตัวเด่นของเราวันนี้
โอ้อันนี้เลดี้บัค
อย่างเหมือนพี่ฝน
โอ้เนี่ยมีลายจุดอะ
เฮ้ย จุดทั้งตัวด้วย คราวนี้ลงทุนวาดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนจะเอาลายจุดมาสู้มั่ง
เอาลายจุดอะไรมาสู้มั่ง
เดี๋ยวหาก่อน
หาลายจุดอะไรของพี่ฝน
เดี๋ยวหาลายจุดมาสู้นี่ไง
จุดอะไรอ่ะ
นี่ไงไปไหนแล้วอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
เอาปะโถอุตส่าห์จะเอาเอาลายจุดมาสู้
ยีราฟเนี่ยนะ
ใช่แล้วเหลืองแดง
โอ้โห เอาเพื่อน เพื่อนยืนนิ่งแล้วอ่ะ น่าสงสารเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวดูก่อนดิ อ๋อ เขาบอกว่าเขาจะขอออกไปเล่นเกมอื่นแล้วอ่ะเขาบายบาย
อ่านได้เลยได้เลย
โอเค bye bye เพื่อน ไว้เจอกันใหม่นะ แต่ของเรายังไม่จบ เพราะของเรายังเปิดไม่จบนะ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเพื่อน
อ่า bye bye นี่ see you again ด้วย เอาละ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันต่อพี่ฝน เฮ้ย พี่ฝนเปิดไฟหน่อย มืด มืด
มืดแล้วเปิดแล้ว
เอาละ ตัวต่อไปของเรา ตัวไหนกันนะ
แคสนัวไง
แคทนัวยัง ยังไม่ได้ดิ ต้องตัวนี้ก่อน ไล่ทีละตัว
เปิดไปแล้วไง
เออ นี่ตัว ตัวนี้เปิดไปแล้ว ตัวนี้ซันตาคลอส อ๋อ เขาบอกเขาจะไปเล่น
อ่า
Pet Simulator เดี๋ยวเราตามไปเล่นนะเพื่อนนะ
อ่า
เอาละ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวอื่นต่อนะ นี่ต้อง ต้อง bye bye เขาก่อน โอเค
อ่าบายบายเข้าไปแล้ว
อ่า เข้าไปแล้ว อ่า โอเค ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ลูกเนี่ยถือคบเพลิง
อะไรอ่ะ
นี่ไงเทพีเสรีภาพ
เออ ใช่จริงด้วย เทพีเสรีภาพ พอมีคบเพลิงแล้วใช่เลยพี่ฝน
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วนี่รู้รู้เก่ง
สุดยอดเลย แล้วก็นี่เลย แคสนัว
อ๋อเหลืองมาเลย
เท่เปล่า
เหลืองดำเหลืองดำ
อันนี้ก็เหมือนพี่เอกเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋ออืมไปเรื่อยเปื่อย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะงั้นเลยที่บักก็พี่ฝน
เฮ้ย พี่ฝน
<laughs> อะไรเหรอ
ตาเขามองมา
เฮ้ยแย่แล้วจริงด้วย
เฮ้ย ตาเขามองได้ ตัวนี้ตาเขามองได้ทุกคน
เฮ้อตามองตามที่เราหันไปเลยอะ
นี่แล้วกลายเป็นตัวนี้ยากที่สุดเลยอ่ะ
โอ้สวยนั้นเนี่ย
เออ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราเจอแค่นี้นะทุกคน อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาหาคราวหน้า สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย